ฮ่าฮ่า ชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านครับ ดวงรายสัปดาห์ของท่านนับตั้งแต่วันจันทร์ที่ 15 มีนาคมไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ 21 มีนาคมนะครับ ดาวเสาร์ยังทำหน้าที่เป็นเกษตราธิบดีนะครับทับลัคนาราศีมังกรอยู่เสาร์เป็นปัญจมหาบุรุษโยคด้วย ปัญจมหาบุรุษโยคนั้นเป็นโยคเกณฑ์ชั้นสูงตามหลักของโหราศาสตร์หรือ Astrology ดาวใดได้ 1 4 7 10 กับลัคนาแล้วเป็นเกษตรหรือมหาอุด นะครับได้ปัญจมหาบุรุษโยค อยู่กับดาวพฤหัสนะครับ <coughs> แล้วก็ ดาวสำคัญอีกหนึ่งดวงที่ย้ายวันที่ 19 มีนาคมนั่นก็คือดาวศุกร์ ศุกร์ย้ายไปร่วมกับอาทิตย์ นะครับได้คู่สมพลโยกหน้าชาวลัคนาราศีมังกร เท่ากับว่าศุกร์อยู่ในตำแหน่งภพที่ 3 ได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์ซะด้วย ชาวลัคนาราศีมังกรนั้นจะหยิบจับอะไรก็แลดูเหมือนกับจะคล่องตัวดีทีเดียวครับ ดาวศุกร์ที่ได้ตำแหน่งเป็นปทุมเกณฑ์นั้นมาจากเรือน กัมมะนะครับคือเรือนการงานแล้วก็มาจากเรือนปุตตะนะครับเกี่ยวกับเรื่องของบุตรบริวารความสุขความแฮปปี้ต่างๆนานาดูเหมือนกับว่าชาวลัคนาราศีมังกรนั้นนะครับจะมีโชคดีในการติดต่อประสานงานอย่างมากมายแล้วก็ยังรวมความไปถึงเรื่องของการเงินการทองซึ่งจะคล่องตัวมากยิ่งขึ้น ดาวพุธที่ทำหน้าที่นะครับอยู่ในภพที่2นะครับพุธเกี่ยวกับเรื่องของการเจรจาโดยแท้และดาวพุธนั้นก็มาจากเรือนสุภะ นะครับไปอยู่ในภพที่2ภพการเงิน นั่นก็เป็นอะไรที่บอกถึงการเจรจาต่างๆนะครับการต่อรองต่างๆซึ่งจะให้ผลในทิศทางที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรอย่างแน่นอนก็พุธนำหน้าลัคนานี่ครับพุธยังไปโยกกับดาวมฤตยู ดาวพุธกับดาวมฤตยูนั้นเกี่ยวข้องกับโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์ก ใครที่เป็นชาวลัคนาราศีมังกรและจะขยับขยายตลาดหรือว่าจะเริ่มลงทุนหรือค้าขายอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์ความสำเร็จรออยู่ดีมากๆเลยหรือแม้แต่ชาวลัคนามังกรใครจะไปเป็นยูทูบเบอร์ก็มีโอกาสจะประสบความสำเร็จอย่างสูงเริ่มได้ตั้งแต่ช่วงสัปดาห์หน้านี้แหละนะครับ อย่างไรก็ดีครับอย่างไรก็ดี ดาวนะครับดาวเจ้าเรือนนะครับดาวเจ้าเรือนการงานผมบอกไปเลยว่าคือดาวศุกร์ดาวศุกร์ไปลอยเป็นปทุมเกณฑ์อยู่กับดาวอาทิตย์ มีโอกาสจะได้ติดต่องานจากทางไกลแล้วก็งานที่เกี่ยวข้องผมพยายามเน้นย้ำนะครับว่าเกี่ยวข้องกับโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กจะดีมากๆสำหรับชาวลัคนาราศีมังกร ส่วนในเรื่องของความรักนั้นชาวมังกรที่ยังโสดนะครับสัปดาห์หน้านี้เป็นสัปดาห์ที่จะมีคนมารักมาชอบคุณนะครับอาจจะมารู้จักกันจากโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กก็ได้ นะครับแล้วก็ใครที่มีปัญหากับแฟนมาก่อนหน้านี้ นะครับจุกจิกใจมาก่อนหน้านี้สัปดาห์หน้าที่จะถึงเนี่ยนะครับน่าจะมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างเกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักนะ แล้วก็คนที่เป็นชาวลัคนาราศีมังกรใครที่คบหากับใครอยู่แล้วมีความรู้สึกเหมือนกับอะไรไม่ได้อย่างใจสัปดาห์หน้านี้อาจจะเป็นสัปดาห์แห่งการพูดกันตรงๆแสดงความรู้สึกตรงๆว่าเฮ้ยเราชอบอย่างนี้ไม่ชอบอย่างนี้นะครับนี่คือคำพยากรณ์ของชาวลัคนาราศีมังกรกับดวงชะตานะครับดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้ขอให้โชคดีสวัสดีครับ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล